สวัสดีครับ วันนี้มาต่อยอดจาก อี พี ก่อนหน้านี้ครับ การส่งข้อมูลเข้า ไลน์ นะครับ แต่ว่า อี พี นี้เราจะมาส่งข้อมูลเข้าอีเมล ก็คือเราดึงข้อมูลนะครับจากตัว Vibration แล้วก็ Temp เข้ามานะครับ แล้วก็จะใช้ MQTT นะครับ ส่งข้อมูลนะครับ ก็ดึง Data นะครับจากตัว Vibration นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมอนิเตอร์ให้ดูนะว่าข้อมูลของเราก็ส่งมานะครับ Setting ตัว Speed Design App นะครับ อันนี้มีได้ลายเด้งมาด้วยนะครับ อันนี้ test อี พี ก่อนอันนี้นะครับ ก็ส่งข้อมูลเข้าไลน์แล้วก็เมื่อขยับเซนเซอร์เกิน ห้า ก็จะส่งข้อมูลเข้ามานะครับ อันนี้ผมใช้ MQTT เนาะ ก็คือส่งเข้าไปที่ Node-RED นะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง Node-RED นะครับ อ่า อี พี ก่อนหน้านี้เราส่งข้อมูลเข้าไปที่ ไลน์ นะ ก็มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมีตัว debug นะครับ เพื่อเราจะมาเช็คข้อมูลต่างๆนะ แล้วก็จะมีการส่งค่าเข้ามาวิ่งนะครับ ฝั่งข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัวอุณหภูมิ ก่อนอื่นจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราเขียนส่ง setting ในการส่ง ไลน์ เนาะนะครับ ก็มีข้อมูล flow วิ่งมาตลอดนะครับ ก็ใช้คำสั่ง debug เพื่อจะมากรองดูข้อมูลนะ delete ออกไปตอนนี้ก็จะส่ง temp ออกมา temp ก็เอาตามเงื่อนไขเดิมครับ ก็ถ้าเกิน ห้าสิบ ให้ส่ง เราจะมีอะไรบ้าง อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ก็ส่งข้อมูลนะครับ ต่อมาเราต้องไปโหลดตัวเรียกว่า library เนาะ ที่เป็นตัวอีเมลนะครับ ก็ต้องไปโหลด library ที่เราต้องใช้ในการส่งข้อมูลนะครับ ตัว library ที่ผมโหลดมาก็คือเป็น Node-RED นะครับ Node Email เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็โหลดเข้ามา ก็ถ้าติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวตัวนี้นะครับ เป็น Node-RED Node Email เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับ ก็คำสั่งที่เราจะใช้นะครับ ก็จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนี่ครับ โอเค เราจะใช้คำสั่งคือ edit email node นะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบมาวางนะครับคำสั่งนะครับ เราก็หยิบคำสั่งมาวางนะครับ เป็นคำสั่ง edit email node นะครับ ก็วางวาง แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการใส่ค่า to email server port นะครับ แล้วก็ user ไอ ดี แล้วก็ password นะครับ วิธีการก็เข้ามากำหนด อันนี้ผมก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัว เซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นของ Gmail นะที่ผมของใช้ของ Gmail นะครับ ก็เดี๋ยววิธีการกำหนดค่าตรงนี้ก็คือเป็น ไอ ดี ตรงนี้ก็จะเป็นตัวตัวเดียวกันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว password เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าจะเอามายังไงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูวิธีการเอา password นะครับ อันนี้ผมก็เข้าไปที่ Gmail นะครับ ก็ไปจัดการบัญชีเนาะ ก็ภาษาอังกฤษก็จะเหมือนกันแล้วก็จะเข้ามาตรงนี้ ต่อมาจะมีความปลอดภัยนะครับ เราต้องเข้าไปตัวยืนยันความปลอดภัย สอง ขั้นตอนก่อนนะครับ ยืนยันความปลอดภัย สอง ขั้นตอน แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ โอเค พอล็อกอินเข้ามานะครับ เราก็ เอ่อ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเขียนว่า app password นะ เดี๋ยวเราก็สามารถยืนยัน สอง ขั้นตอนให้เรียบร้อย แล้วก็กดย้อนหลังกลับไปนะครับ มันจะมีช่องค้นหาข้างบนเนี่ยให้เราใส่ตรงนี้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษให้ใส่ app password นะ ตรงนี้ผมใส่เป็นภาษาไทยนะ ก็จะเขียนว่ารหัสผ่านนะแอปนะครับ พอเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ครับ ก็ตั้งชื่อแล้วก็รหัสผ่านเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาให้เราตรงนี้นะครับ ตั้งแล้วก็ยืนยันเนาะ ตั้งค่าแล้วก็กดสร้างเนาะ เอ่อ มันจะขึ้นมาเราเวลาเราใส่เราไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ไอ้รหัสผ่านตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมานะครับ เรากดสร้างจะเด้งมาทีเดียวเราก็เอารหัสผ่านนี้มาใส่ ตอนใส่นี้ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ ก็พิมพ์ต่อกันได้เลยนะครับ ตัวรหัสผ่านนะครับ ก็กดเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกดดึงค่านะ ก็ต่อสายนะครับ เรื่องของ vibration เรื่องของอุณหภูมิสูงนะครับ อุณหภูมิสูงเกิน ห้าสิบ อันนี้ก็คือถ้าท่านไหนยังไม่ดูวิธีเขียนโค้ดก็สามารถกดเข้าไปดูก่อนหน้านี้ได้นะครับ ก็มีตัวอย่างการเขียนโค้ดให้ดูเนาะคร่าวๆว่าถ้าเกินค่าเกินค่าน้อยเท่าไหร่นะ ค่ามากค่าน้อยให้ส่งอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูตัว อี พี ย้อนหลังได้ อันนี้ที่มีลายเด้งๆก็คือเป็นสามารถส่งทั้งไลน์ทั้งอีเมลพร้อมกันได้เลยนะ อันนี้ ต่อตัวนี้ก็จะส่งอีเมลให้ดูนะ ก็คือไลน์แล้วก็กลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะครับ ข้อมูลทุกอย่างก็จะลากนะครับ ดึงสายจากเนี่ยเข้าตามเงื่อนไขที่เราเขียนเนาะ อุณหภูมิสูง อุณหภูมิต่ำ หรือว่าอุณหภูมิปกตินะครับ ความสั่นปกติ ความสั่นเกินห้านะครับ จะส่งข้อมูลเข้าอีเมล อพอเราลากสายกด deploy ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เช็คว่ามันมี error หรือเปล่า ข้อมูลก็จะส่ง ข้อมูลฝั่ง debug ส่งออกมานี่ก็คือเป็นข้อมูลเดียวกันเนาะ เดี๋ยวผมก็จะจำลองใส่ตัวเลขนะครับ ใส่มาก ดูเนาะอันนี้ส่ง เพื่อจะให้ข้อมูลเปลี่ยนนะจริงๆ ถ้าเปลี่ยนปุ๊บมันจะสังเกตเราจะเห็นว่าข้อมูลจะเด้งขึ้นมาด้วย ถ้าเข้าเงื่อนไข เขาก็จะส่งอีเมลอันนี้นะครับ อันนี้ที่เด้งขึ้นมาก็คือเป็น มีไลน์แจ้งเตือนมาด้วยนะครับ ส่งอีเมลด้วยไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ อันนี้ผมกำลังเปลี่ยน ค่า อุณหภูมิใน พี แอล ซี นะจำลอง ให้ข้อมูลเข้าตามเงื่อนไขที่เราใช้งานนะครับ สามารถผมเขียนเพื่อให้ใช้ compensate ได้นะ ปรับเปลี่ยนให้โชว์ send ออกไปนะผ่าน MQTT นะครับ ใช้ตัว DX หนึ่งร้อย Omron นะครับในการส่งเนาะ พี แอล ซี เป็น เอ็น เอ็กซ์ Omron นะครับ เราก็ส่ง ข้อมูลไปที่ DX ร้อย นะครับ แล้วก็ให้ DX ร้อย ใช้ MQTT ส่งไปที่ Node-RED นะครับในการส่งข้อมูล อันนี้ผมเปลี่ยนตัวเลขเพื่อจะให้ข้อมูลส่งเข้าอีเมลนะครับ ที่ไลน์เด้งมาก็เข้าเงื่อนไขของไลน์ด้วยนะครับ ก็ส่งไลน์อันนี้ ช่วยให้เรา preventive maintenance แจ้งเตือนหรือว่าการใช้งานต่างๆ ก็ ค่อนข้างสะดวกนะครับ ทุกวันนี้การทำ preventive maintenance หรือว่าแจ้งเตือน real time ผ่านไลน์ผ่านเมลนะครับ อันนี้ผม ลองเปลี่ยนค่าเรื่อยๆเนาะ นะครับแล้วก็เพื่อจะไปเช็คว่า ข้อมูลที่ใส่ไปมันส่งอีเมลไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไหม ก็เพื่อจะให้จำลองเนาะก็เดี๋ยวมาเช็คอีกหนึ่งก็คือข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ จริงๆไลน์ก็เด้งเมลก็ขึ้นนะครับ ทุกวันนี้ก็ต้อง อะไรนะ การแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์นะเพื่อให้เราตรวจสอบเรื่องของเครื่องจักรหรือว่าเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์นะครับ ในเรื่องของการทำ ไอ โอ ที สร้างแดชบอร์ดอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็คือแจ้งเตือน ฝั่งฝั่งข้างล่างนี้จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเนาะ ไอตัวบนจะเป็นเรื่องของ vibration ครับ ก็ เปลี่ยน เพื่อจะทดสอบโปรแกรมนะครับว่า โปรแกรมที่เราเขียนเข้าตามเงื่อนไขไหมส่งไลน์ส่งเมลนะครับอันนี้ เมล ตัว debug ก็เด้งก็เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็ตอนนี้ก็ส่งเข้าไลน์แล้วนะครับ เข้าเมลด้วยนะครับ ก็ ทั้งไลน์ทั้งเมลพร้อมกัน ก็ เปลี่ยนนะผมจำลองให้เกิดหลาย ๆ ข้อมูลเดี๋ยวเราไปเช็คในอีเมลนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าเข้าเงื่อนไข น่าผม test ประมาณให้มันเปลี่ยนแปลงประมาณสักเกือบสามสิบข้อมูลนะครับ เพื่อจะให้เราเห็นข้อมูลเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อจะจำลองว่าเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลง นะครับ แล้ว มันเตือนเข้าอีเมล ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไปนะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็กลับมาเปิดที่อีเมลนะครับ Gmail ที่เราใส่ไว้นะครับนะนะครับ เราก็จะเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ตามอีเมลก็เด้งขึ้นมาเต็มไปหมดเลยครับ ก็เรากดเข้าไปดูเรื่องของอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ อุณหภูมิสูงเท่าไหร่กี่องศานะครับ ก็แจ้งเตือนเรา นี่อุณหภูมิต่ำก็ข้อมูลตรงนี้ก็ส่งเข้ามาอีเมลตามเงื่อนไขของเรานะครับ อุณหภูมิสูงสูงเท่าไหร่แล้วก็จะมีรายงานมาด้วยนะครับ เด้งขึ้นมานะครับ ก็ก็เป็นความเร็ว vibration สั่นเท่าไหร่นะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ อะไรเงี้ยแล้วแต่อันนี้คือของจริงนะ แบบเรียลไทม์ข้อมูลเข้ามาเลย อันนี้ถ้ามันตั้งเยอะก็อาจจะเด้งขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่ให้เห็น อยากให้ทุกคนเห็นภาพนะว่า การส่งข้อมูลเข้าอีเมล ลักษณะจริงๆอาจจะไม่ได้ใช้ตัว Node-RED ก็ได้นะครับ ส่งข้อมูลออกไป MQTT ไปใช้ที่อื่นก็ได้เนาะไปใช้ตัวพวก Amazon Web Service หรือว่า Azure ก็ได้นะครับ ก็คืออันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆเนาะจริงๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ Node-RED นะครับ ใช้แอปอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราเอาไปทำ เอ พี ไอ เองก็ได้นะครับ อันนี้คือเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆว่าข้อมูลการส่งเขาออกมาเป็นเป็นยังไง อันนี้ก็คืออตอนนี้เราก็พอจะเห็นภาพนะครับ การส่งข้อมูลเข้าอีเมลนะครับ ก็ ถ้าสนใจ Product ตัว DX100 Omron นะครับ การแจ้งเตือนหรือว่าต้องการทำโปรเจกต์ก็หรือต้องการ demo ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ